สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนอ่านอังกฤษสำเนียงเป๊ะเวอร์ด้วย โฟเนติกส์ ง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในส่วนของ part ที่ 4 นะคะ วิธีอ่านสะกดคำตอนที่ 1 นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะคุณครูจะแบ่งคำศัพท์นะคะเป็นตาราง 3 ช่องนะคะ ช่องที่ 1 คำศัพท์ ช่องที่ 2 คำอ่าน IPA และช่องที่ 3 คำแปลนะคะ มาดูช่องที่ 1 กันนะคะ ช่องที่ 1 คำศัพท์คือคำว่า see see เออ่านว่าอะไรนะ มาดูกันนะคะ C S คือสอเสือใช่ไหมคะ แล้วก็ตัว I สามเหลี่ยมกลับหัวลง จำได้ไหมคะว่า สัญลักษณ์นี้แทนเสียงอะไรคะ เสียงสระ e นะคะ ฉะนั้น s e c แปลว่าเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ F R double E F R double E free นะคะ A F R double E อ่านว่าอะไรเนาะมาดูค่ะ for R E free for R E free ให้เปล่านะคะ คือไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ ฉะนั้นสำหรับตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็น double e ต่อท้ายนะคะ เสียงของสัญลักษณ์ IPA จะเป็นเสียง e นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเลยนะคะคำว่า sit และคำว่า hit ค่ะ sit บางคนอ่านว่าอะไรนะ มาดูคำอ่าน IPA สิ sit จำได้ไหมคะ ตัว I แบบนี้คือสระอะไรคะเป็นเสียงของสระอินะคะ ฉะนั้นคำนี้จะอ่านเป็นสอเสือ สระอิทอทหาร จึงอ่านออกเสียงว่า sit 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 แปลว่านั่งนะคะ ต่อไปค่ะ hit อ่านว่าอะไรนะมาดูค่ะคำอ่าน IPA ฮอนกฮูกสระอิทอทหาร อ่านว่า hit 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 แปลว่า ตีนะคะ ต่อไปค่ะ ten A อ่านว่าอะไรนะมาดูคำอ่าน IPA ค่ะ ท a n ten ten จำได้ไหมคะว่าตัว e แบบเนี้ย e เล็ก แทนด้วยเสียงอะไรคะ เสียง A นะคะ เสียง A ฉะนั้น ten จึงอ่านเป็นทอ A n ten แปลว่า 10 นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า hen hen ออกเสียงว่าอะไรนะ มาดูกันค่ะ ฮอ a n hen ฮอ a n hen แปลว่าไก่นะคะ ฉะนั้นตัว e เนี่ยจึงแทนเสียง a นะคะ พอจำได้นะคะ ต่อไปนะคะ hat ออกเสียงว่าอะไรนะ h แล้วก็ตัว a เล็ก แล้วก็ตัว e เล็ก เอาหลังชนกัน เป็นเสียงสระอะไรคะ สระแอ นะคะ จำได้ไหมคะ สระแอ ฉะนั้นคำนี้จึงอ่านเป็นฮอแอแฮ แล้วก็ใส่ทอทหาร จึงอ่านว่า hat hat แปลว่าหมวกนะคะคำต่อไปค่ะ fat นะคะ fat อ่านว่าอะไรนะ มาดูคำอ่านค่ะ for air fair fair แล้วก็ใส่ทอทหารนะคะ ก็จะอ่านว่า fat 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 แปลว่าอ้วนนะคะ ต่อไปค่ะ arm arm อ่านว่าอะไรนะ มาดูค่ะ arm อ่านว่า a อันนี้จำได้ไหมคะ เสียงอะไรคะ แน่นอนค่ะ เป็นสามเหลี่ยมกลับหัวลงต้องเป็นเสียงยาวนะคะ เป็นเสียงยาวก็ต้องเป็นคำนั้นคือเสียงนั้นคือเสียง r นะคะ เสียง r อ่านว่า arm นะคะ arm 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 แปลว่าแขนนะคะ ต่อไปค่ะ farm farm นะคะ อ่านว่าอะไรนะมาดูค่ะ for r far far for r m farm นะคะ farm อันนี้เป็นรอเรือนะคะ ก็ออกเสียงควบกล้ำตรงกลางไปเลยนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่า farm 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 นะคะ แปลว่า farm นะคะ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะ ต่อไปนะคะ คำว่า got นะคะ G O T ออกเสียงว่าอะไรนะมาดูค่ะตัว G อันนี้คือเป็นกอไก่นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้คือสระอนะคะ แต่ว่าจะเป็นอในลำคอนะคะ เป็นอ อ got got ทอทหาร ต่อท้ายนะคะ ก็จะเป็นกอ กกแล้วก็ใส่ทอทหารต่อท้ายค่ะ ก็จะอ่านออกเสียงว่า got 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 แปลว่ามีนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า hot อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านคำอ่าน IPA นะคะ อันนี้เป็นฮอนกฮูกก็จะเป็นฮออฮอฮอแล้วก็ทอทหารต่อท้ายนะคะ ก็จะอ่านว่า hot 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 แปลว่าร้อนนะคะ ต่อไปค่ะ S A W อ่านว่าอะไรเนาะ มาดูนะคะ S สอเสือนะคะ แล้วก็เป็นตัว เหมือนตัว C นะคะ ตัว C กลับหลัง แล้วก็เป็นตัว สามเหลี่ยมกับหัวลงนะคะ ต้องเป็นเสียงนะคะ เสียงยาวแน่นอนนะคะ เสียงยาว เสียงนั้นก็คือเสียงสระ อนะคะ อ นะคะ คำคำนั้นคือคำว่า saw นะคะ ฉะนั้นเสียงนี้ต้อง ออกเสียงว่า saw นะคะ saw saw แปลว่าเคยเห็นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า raw R A W ออกเสียงว่าอะไรนะอ่ะ raw o raw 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 แปลว่าดิบนะคะ ฉะนั้นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะตัว C แล้วก็สามเหลี่ยมกับหัวลง จึงเป็นสัญลักษณ์ของเสียง or นะคะ or ฉะนั้น ตรงนี้จึง ออกเสียงว่า raw นะคะ raw ต่อไปนะคะ คำว่า put p u t บางคนเอ๊ะสงสัยอ่านว่าอะไรมาอ่าน IPA สิคะ P แล้วก็สัญลักษณ์เหมือนตัว U นะคะ เป็นสระอุใช่ไหมคะ ฉะนั้นพอพานสระอุททหารจะอ่านออกเสียงว่า put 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 แปลว่าวางนะคะ ต่อไปค่ะ P U S H P U S H อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านดูคำอ่านค่ะ P U อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของอักษร sh นะคะ ออกเสียงว่า sh นะคะ ฉะนั้นเวลาอ่านจะอ่านเป็น push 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 นะคะ แปลว่าผลักค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า too t double o t double o อ่านว่าอะไรนะ มาดูคำอ่าน IPA ค่ะจำได้ไหมคะ สัญลักษณ์นี้ตัว U แล้วก็เป็นตัวสามเหลี่ยมกับหัวลง แสดงว่าต้องเป็นเสียงยาวแน่นอนนะคะ ฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นสระอูนะคะคำนี้จึงอ่านว่า too นะคะทำไมอ่านว่า too มาดูช้าๆ ตัว t ทอทหาร ทอทหารสระอู หรือเสียงอูทออู too นะคะ too t double o จึงอ่านว่า too นะคะ too แปลว่าด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะคำว่า zoo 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 นะคะ S double O นะคะ เอ๊ะอ่านว่าอะไรนะ S double O เนี่ยไม่ใช่ค่ะ Z Z double O Z Z double O นะคะออกเสียงว่าอะไรนะมาดูคำอ่าน IPA นะคะ อันนี้จะคือสอเสือนะคะ จะเป็นสอเสือแบบทำคอสั่นๆหน่อยค่ะ ก็จะเป็น zoo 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 นะคะ อันนี้เป็นเสียง u นะคะ เป็นเสียง s จะเป็นสอเสือหรือซอโซ่ก็ได้นะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่า zoo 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 แปลว่าสวนสัตว์นะคะ พอจำได้ไหมคะ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ทำให้นักเรียนเข้าใจการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ